สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเจมส์นะครับหรือว่าเจมส์ฟอร์ดนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ Wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท นี้เราจะมาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ถูกใจกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับกระจังหน้าแล้วก็ไฟสามจุดนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะ กระจังหน้าแล้วก็ไฟสามจุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับไฟตัว C ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าหนึ่ง เจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ มีคีบสามคีบนะครับผมตรงนี้ลูกค้าขอติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็เป็นไฟที่สวยงามนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูครับผม โอเคครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าไฟหน้า Mustang เนี่ยเวลา ขอเปิดไฟขอทางแล้วมันเป็นยังไงนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะวิ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าติดแค่สามคีบตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ติดเต็มระบบนะครับยังไม่มีไฟตาแดงหรือว่าไฟวงตรงนี้นะครับผมโอเคครับด้านหน้าครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอักษรอะคริลิกแรงเจอร์นะครับก็ลูกค้าชอบนะครับติดแล้วสวยงามนะครับข้างบนก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตนะครับลูกค้าเอาเป็นดำทั้งหมดนะครับไม่มีตัดนะครับเน้นโทนดำนะครับก็เป็นแรดหรือว่าฟิตนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราติดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาดูทางนี้ครับผม ตรงนี้ครับเราก็จะเห็นนะครับผมคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider อยู่แล้วนะครับก็จะติดมานะครับเป็นซุ้มล้อทรงของมันเลยนะครับเป็นทรงนะครับหกนิ้วนะครับผมมาครับมาดูใกล้ๆครับก็เป็นล้อคอสมิกนะครับขอบสิบแปดนะครับอ่ายางตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยาง Cosmic Raptor เอ ที นะครับ เอ ที ก็มาจาก All Terrain นะครับสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับผมก็เหมาะสำหรับทั้งทางลาดแล้วก็ทางที่ขรุขระแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปลุยมากนะครับผมเนาะก็ตัวนี้จะนิ่งเงียบนะครับยางดีนะครับแนะนำนะครับผม มาต่อนะครับผมก็ ตรงนี้ครับผม อ่าลูกค้าได้เปลี่ยนบันไดข้างด้วยนะครับเนาะเป็นบันไดเหล็กเพื่อให้เข้ากับออฟโรดนิดนึงนะครับก็จะเป็นบันไดข้างออฟโรด สี่คูณสี่ นะครับ เจ ที เจ นะครับผม อ่าเชิญดูได้เลยครับ โอเคครับสวยงามครับผม ไปต่อกันครับผม ไปต่อกันครับ เมื่อมี Wildtrak นะครับก็ต้องมาพร้อมกับ sport bar ของเขานะครับ sport bar ของ Wildtrak เป็นรุ่นแรกในรถกระบะนะครับที่ติดตั้งนะครับผม อ่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ มีติดตั้งกันเยอะนะครับบางทีลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้ Wildtrak แต่ก็ขอติดตั้งก็มีนะครับผมเพราะว่าความสวยของมันนะครับก็มีแล้วก็ไม่แนะนำให้ถอดออกนะครับนอกจากลูกค้าอยากแต่งเป็นชุดแต่งเหล็กนะครับผมมาครับมาที่ด้านท้ายครับ ที่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายเราก็จะเห็นนะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี รมดำนะครับ ที่เราแต่งให้นะครับ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผม โอเคครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ พอไฟขึ้นแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ นี่คือไฟท้าย แอล อี ดี รมดำตัว C นะครับ มาครับมาต่อกันตรงนี้ครับ ฝาท้ายครับ ฝาท้าย ฝาท้ายกระบะเนี่ยลูกค้าก็แต่งเหมือนกันนะครับ เป็นครอบท้ายตัวนี้เนี่ย ทรงตัวนี้จะคล้ายๆนะครับ กับอ่าเป็นฝาครอบท้ายตัวแต่งเนี่ยคล้ายๆ กับชุดของอ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะครับผมจะคล้ายๆกันแต่ว่า Wide Body เนี่ยตรงนี้จะเรียบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีอ่า texture ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมจะทำให้แตกต่างกัน แล้วก็ไฮไลท์ข้างหลังอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของดีอีกหนึ่งอย่างของข้างหลังนะครับ นี่เลยครับ กันชนท้ายเหล็กฮัมเมอร์นะครับ มาพร้อมกับห่วงแดงนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนแท้นะครับของแบรนด์แท้นะครับ ก็ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ ทั้งความสวยแล้วก็คุณภาพนะครับในเรื่องของแบรนด์นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับเจ้า wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยาก ได้รถที่แต่งออกมานะสวยหน้าตาแบบนี้นะครับ สนใจนะครับ อยากให้ผมช่วยดูแลรถให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับ ก็เจมส์นะครับ ยินดีรับสายและให้คำปรึกษาในทุกรุ่นนะครับของรถ ฟอร์ดนะครับ ก็ไว้เจอกันที่ อี พี หน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปก่อนเพราะว่าฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องพารถไปส่งลูกค้าอีกนะครับ วันนี้ยังไงผมก็ กราบสวัสดีลูกค้าแล้วก็ขอบคุณมากเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดละกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ